มีใคร พูดอะไรไหม อ๋อเออนี่ครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สองค่ะ
โอ้ไอ้ ที่ถามเราแล้วเราบอกว่าเออ ให้ไป เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะต้องเจออาจารย์ที่แท้จริง
ค่ะใช่
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออเออแล้วเจ้าก็ตามมานี่แหละอ่ะ
ค่ะ อาจารย์นี่ค่ะ
เรื่องอะไรมั่งอ่ะ
ก็ ก็กลับไปครั้งนั้นรู้สึกว่ามีแต่ความทุกข์ <laughs> มันทุกข์จากแต่ก็พอมาครั้งกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนเหมือนมาตามหาใจตัวเองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ค่ะก็พอทราบก็มันก็เจอแม่ชีมุ้ยก็ บอกให้ ฟังเยอะๆแต่เมื่อวานแม่ชีมุ้ยก็บอกให้ว่าให้ไปฟังไฟล์ set ฟังไฟล์ set เอ่อ set set zero แล้วบังเอิญก็ได้อาจารย์อาทิตย์พูดเมื่อคืนนี้ แล้วก็หลวงตาก็พูดเมื่อตอนสิบโมง ตุ้มก็เริ่มตกผลึกแล้วว่าทำไม มีความทุกข์เพราะว่า ตลอด พอกลับไปครั้งเนี้ย เวลาใครบอกว่าเราเป็นคนดีเราน่ารักนะเราทำนี้แต่จริงๆเราบอกเราบอกตัวเองตลอดว่าไม่ใช่อ่ะจริงๆแล้วเราร้ายนะ ที่หลวงตาบอกว่าเรามีหน้าที่ดูแลป้า แต่ว่า เรารู้ว่า จุดประสงค์ของเราไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆแล้วเราเราก็อยากแต่ว่าเราห่วงเราห่วงตัวเองเรารักตัวเองเพียงเพียงแต่เราปากเราบอกคนอื่นว่าเราห่วงป้า เรารักตัวเองเพราะเรายังห่วงความมั่นคงของตัวเองมากกว่า อะไรประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองร้ายกว่าที่คิดมากเลยยิ่ง อาจารย์อาทิตย์บอกตอนแรกฟังฟังไฟล์ set zero เออมันช่วงบ่ายไปเปิดปุ๊บ พอหลวงตาบอกว่า คนที่ต้อง set zero เนี่ยคือคนที่มีโมหะโลภะโลภะเยอะๆมันใช่ตัวเราเลยอะค่ะ เป็นประมาณนี้ ก็เลยคิดว่า มันเห็นแล้วว่าตัวเองไม่ใช่แบบ มันจะต้องปรับตัวเองตรงนี้ค่ะ
เออเราก็เห็นนี่มามาเที่ยวนี้ก็ ที่มาอยู่เนี่ยก็ มีการพัฒนามาตามลำดับ
ค่ะ
เพราะดีในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
พัฒนาพัฒนามาเรื่อยๆก็เข้าใจมากขึ้นมีอะไรไม่เข้าใจไหม
ก็ ก็คงเป็นเรื่องของเนี่ยค่ะว่าทำไมตอนนี้ก็เริ่มรู้ว่าว่าทุกข์มันคืออะไรที่มันรู้สึกว่าเรา
อันนั้นจะต้องไปปฏิบัติเองจะต้องไปเสาะเองไปเสาะในใจของตัวเอง
ค่อยๆ ปฏิบัติเอง ค่ะ ใช่มันเหมือนค่อยๆต้องแกะแกะไปเรื่อยๆ
เออต้องแกะๆไปเรื่อยๆไอ้อะไรเรื่องยังไม่เข้าใจอะไรอีกไหมมีอีกไหม
ค่ะ ยังไม่เข้าใจ ถ้าณตอนนี้ก็เหมือนยังจะจะต้องค่อยๆฟังไปก่อนแล้วค่อยๆแกะ
ได้ได้ได้
ไป ค่ะประมาณนั้นเพราะตุ้มยังอยู่อีกหลายวันค่ะ
ได้นะ
ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่อีกหลายวันจะกลับวันจันทร์
อะ เออได้ได้ก็มีมีเวลาอยู่มีเวลาไป
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เออ มันก็ค่อยๆเสาะไปนะ ต่อไปว่ามีอะไรมีอะไรที่ยังถ้าไม่มีอะไรอยู่ในใจไม่มีอะไรอยู่ใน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  ในในจิตปรุงแต่งนะ ถ้าไม่มีอะไรยึดถืออยู่ในจิตปรุงแต่งแล้วมันก็จะ มันก็กลายไปเป็นในภพธรรมชาติเดิมเดิมแท้ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่ไม่มีอะไรปรากฏไม่ปรุงแต่งเป็นนิพพานธาตุยังเป็นอมตะ ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะนี่มันมันมันไปมีอะไรยึดไว้ในในจิตปรุงแต่ง มันก็เลยไปค้างๆไว้ ไม่มีค้างๆไว้
แล้วทำไม
มันค้างในจิตเดิมแท้ไม่ได้เพราะว่าจิตเดิมแท้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยไอ้ไม่มีอะไรค้างเนี่ยมันได้เหมือนกับว่าเนี่ย ไอ้ธรรมชาติจิตเดิมแท้มันเหมือนกับเป็นเป็นความว่าง ของศาลาเปิดโล่งเนี่ยนะแล้วก็ไอ้ทุกเรื่องราวเนี่ยภายในจิตใจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปเกิดเอดับเอเกิดเอดับเอเหมือนผ้าผืนเนี้ย ที่เกิดดับในความว่างเปล่ามันไม่สามารถไปค้างอะไรในความว่างได้หรอก
ค่ะ
ผ้าผืนเนี้ยไม่ว่าไอ้ ทุกกิริยาการไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ทุกกิริยาการที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะปรุงแต่งอย่างไรก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ในในความว่างเปล่าที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์
ค่ะ
แต่ในความว่างเนี่ยยังไม่ใช่นิพพานคือธาตุรู้ที่รวมอยู่ในความว่าง หลายคนไปยึดถือความว่างจนเป็นโรคจิตโรคประสาทอันนั้นไม่ไม่ใช่ ที่ว่าเขาไปเรียนนิพพานว่างภายในในวันเดียวแล้วนิพพานนั่นคือการโรคจิตโรคประสาทไป
ค่ะ
ไอ้มันคือธาตุรู้ ที่รู้ว่าบัดเนี้ยไป ที่มันมันรวมอยู่กับความว่างเปล่าของอนันตจักรวาลหาขอบเขตไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยรู้ว่าบัดเนี้ยใจอ่ะ หรือจิตเดิมแท้เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับไอ้ ธรรมชาติที่ไม่ปรากฏรูปลักษณ์อะไรไม่ไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรปรากฏเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายอย่างเป็นอมตะตลอดกาล เนี่ย ไอ้ไอ้ความรู้อันเนี้ยมันเป็นไอ้ไอ้รู้อันเนี้ยมันไม่หายไปมัน
อ๋อค่ะ
มันมีความรู้นี่ไม่ว่าขันธ์ห้าจะดับหมดสิ้นแต่ไอ้รู้เนี่ยมันไม่ดับไม่ใช่ว่าเป็นความไปยึดไปยึดถือความว่างที่เขาเป็นโรคจิตโรคประสาทกันที่ไปยึดความว่างที่ไม่มีความรู้ มันมันรู้ว่าบัดเนี้ยนิพพานแล้วสิ้นยึดแล้วสิ้นกิเลสแล้วไม่เกิดไม่ตายแล้วเป็นอมตะแล้วใจอ่ะ ส่วนขันธ์ห้าก็ทำงานไปใช้ชีวิตไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย
อืม
นี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีอะไรค้างอยู่มันค้างอยู่ในจิตปรุงแต่ง
ค่ะ
มันค้างอยู่ในในธาตุรู้ไม่ได้เพราะธาตุรู้มันรวมอยู่กับความว่างเปล่าของธรรมชาติอนันตจักรวาล เพราะฉะนั้นมันจึงไปค้างในในในใจไม่ได้มันค้างอยู่ในความรู้สึกที่เป็นความปรุงแต่งยึดถือไว้ก็เรียกว่าไอ้ อวิชชา อวิชชาที่มันไปไปยึดถือไว้ในความรู้สึกที่ยึดถือไว้ผิดๆมันยึดไม่ได้แล้วแต่ไปเข้าใจว่ายึดได้ มันยึดไม่ได้แต่ไปสร้างความรู้สึกยึดถือไว้มันก็เลยมันไปขวาง ขวางธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่แตกไม่ดับ ซึ่งใจเราเนี่ยใจบริสุทธิ์เราเอง
และสิ่งที่ที่ที่เราคิด
ตั้งตั้งหมายพูดนี้
และสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งขวางขวางขวางกั้นการเจริญธรรมของเราเนี่ยค่ะความกตัญญู
อันนั้นก็เป็นแค่ความปรุงแต่ง
เป็นปรุงแต่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ในธรรมชาติเดิมแท้มันไม่มันไม่สามารถคิดแบบนั้นได้มัน
ไม่มีอ๋อ
มันปรุงแต่งไม่ได้
ปรุงแต่ง
มันได้แต่รู้ว่า มันหนึ่งเดียวเท่านั้นเอโกธัมโม มันปรุงแต่งอะไรไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่รู้ว่ามันไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีอะไรปรากฏตลอดกาลไม่ใช่ว่าไปคิดปรุงแต่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอันนั้นเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง
อืม ไม่ใช่เป็นอ๋อ
ก็เห็นจากใจรู้จักใจที่เป็นธาตุรู้นั่นว่า
เห็นจาก ใจ
เนี่ยความคิดปรุงแต่งต่างๆเหล่านี้เราจะอย่างนู้นเรางี้เรายึดนั้นไว้นี่เนี่ยมาขวางนิพพาน ไอ้นี่เป็นเป็นความปรุงแต่งที่ความปรุงแต่งทั้งนั้นปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในความว่าเป็นเหมือนเป็นผ้าหมดเลยเป็นผ้าคิดยังไงก็ปรุงแต่งไงก็เป็นผ้าเกิดดับอยู่ในความในความว่างเปล่า
อืม
เห็นด้วยใจรู้ด้วยใจอ่ะแต่ภาษาเขาเรียกว่าเห็นด้วยญาณ ญาณคือปัญญาญาณหรือปัญญาวิมุตติญาณทัศนะก็คือหลวงตาชอบพูดหลวงตาเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจเหมือนเหมือนใจมีตาแต่ตาไอ้ ใจมันไม่มีตัวใจไงไม่มีตัวตัวใจมันไม่มีตาแต่สมมุติเอาว่าเหมือนกับใจมันมีตา เหมือนกับตาเราเห็นรูปเนี่ยตาเราเห็นรูปใจมันก็เห็นใน สิ่งที่เกิดดับในใจเหมือนตาเห็นรูป นั้นไอ้ตาเนี่ยเวลาเห็นรูปเนี่ยตามันก็ไม่ไปอะไรกับรูปได้หรอกตามันก็ได้แต่เห็นรูปตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงส่วนตาก็ไม่เห็นตา ไอ้ใจที่รู้สิ่งที่สังขารที่เกิดดับในใจอ่ะมันมันก็เห็นเหมือนกับตาเห็นรูปคือใจมันก็รู้สังขารเกิดดับในใจเหมือนดังตาเห็นรูปส่วนส่วนในใจอ่ะมันไม่เห็นใจมันมีแต่สังขารเกิดดับในใจแต่ใจไม่เห็นใจเหมือนตาเนี่ยเห็นรูปแต่ตาไม่เห็นตา เข้าใจใจอ่ะมีสังขารเกิดดับในใจไม่ว่าสังขารอะไรไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จิตปรุงแต่งไงก็ตามเนี่ย มันก็จะเหมือนรูปที่ตาเห็นเนี่ยคือเป็นเป็นตาใจ ตาใจเห็นสังขารที่เกิดดับในใจ แล้วก็เกิดมาแล้วก็ผ่านไปเกิดมาแล้วก็ผ่านไป แล้วก็แต่ ตาตาใจอ่ะคือใจอ่ะมันไม่เห็นใจ ไม่เห็นตาใจเหมือนตาเราเนี่ยเห็นรูปตาไม่เห็นตานะ เราเกิดมาจนตั้งแต่เกิดจนตายเราไม่เห็นตาเราหรอกเราเอาตาเราไปส่องกระจกอ่ะใช่ตาไหม เราไปเห็นตาเราในกระจกเห็นตาไหม เออมันไม่ใช่เพราะว่ามันมันเป็นเงาของตาในกระจกแต่ตาจริงๆเราไม่เคยเห็นจนตายเราก็ไม่เคยเห็นตาเรา ไม่เคยเห็น ดังนั้นเราจะเห็นแต่รูปแต่ไม่เห็นตานั่นแหละ ใจอ่ะใจแท้ใจบริสุทธิ์อ่ะมันจะรู้แต่สังขารที่เกิดขึ้นในใจแต่ใจอ่ะมันไม่เคยเห็นใจตัวเองไม่ไม่ใช่ว่าพวกเราปฏิบัติแล้วจะย้อนมามาจับใจมายึดถือใจที่ว่างเปล่าอันนี้เข้าใจผิดนะเนี่ยมันเหมือนตามันเห็นรูปมันก็คือธรรมชาติมันไม่เคยต้องย้อนมาคอยยึดถือตาไว้ตามันเห็นรูปแล้วมันคอยจะมายึดย้อนมายึดถือลูกตาไว้มันไม่ทำแบบนี้ตามันก็เห็นรูปไปแล้วก็รูปก็ไม่มีความหมายต่อตารูปมันตามันเห็นยังไงก็เห็นอย่างนั้นเนี่ยตรงไปตรงมาสักแต่ว่าเห็น ดังนั้นน่ะใจอ่ะมันก็รู้สังขารที่เกิดดับในใจอ่ะเหมือนตาเห็นรูป มันก็เห็นยังไงก็ต้องเห็นอย่างนั้นน่ะรู้ยังไงก็ต้องรู้งั้นน่ะสังขารก็เหมือนรูปเนี่ยเหมือนกับตาเห็นรูปเงี้ยมันก็เห็นยังไงก็ต้องเห็นอย่างนั้นรู้ยังไงก็ต้องรู้อย่างนั้นน่ะแล้วก็มันไม่ต้องย้อนย้อนกลับมามายึดคอยดูใจไว้มายึดใจไว้เหมือนลูกตาเนี่ยมันเห็น มันเห็นรูปมันก็คือไม่ต้องพอเห็นรูปเสร็จต้องย้อนมาคอยยึดลูกตาตัวเองไว้พอเห็นรูปต้องย้อนมายึดลูกตาตัวเองไว้แต่พอรู้ทางใจพวกเราปฏิบัติมั่วมากเลยมันก็ มันก็เห็นเห็นอาการในใจอ่ะเหมือนเหมือนตาเห็นรูปเนี่ยเขาเรียกว่าญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูป ดังนั้น ไอ้ตาเนี่ยมันไปเห็นรูปก็เหมือนกับว่าไอ้เหมือนตาเห็นรูปอ่ะไอ้ใจอ่ะความรู้ทางใจอ่ะมันก็แค่มีอะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีอะไรผ่านมาแล้วผ่านไปเหมือนรูปอ่ะผ่านผ่านให้ลูกตาเห็นแล้วก็ผ่านไปรูปผ่านให้ลูกตาเห็นแล้วก็ผ่านไป มันก็แค่นั้นแหละไม่ใช่ว่า ตาเนี่ยมันคอยต้องไปจ้องรูปแล้วก็พอรูปผ่านมาตาก็บอกว่าก็ดับ พอรูปผ่านมาก็ดับก็ดับก็ดับ แล้วเราก็ต้องการจะเอาแต่ดับอย่างเดียว ไม่ให้มีรูปไม่ให้ลูกตาเห็นเลยแล้วเราเข้าใจว่านี่อันนิพพานนะพอปฏิบัติอย่างเงี้ยก็กลายเป็นโรคจิตโรคประสาทเลย เพราะมันผิดนะ มันผิดจากธรรมชาติ พระพุทธเจ้าตรัสกับพยะทารุจีริยะว่าเนี่ยพยะทารุจีริยะเนี่ยกอดแข้งกอดขาพุทธเจ้า ไอ้ขอทราบนิพพานว่านิพพานยังไงจึงจะนิพพานทำยังไงจะนิพพานนิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าพยะสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ายินสักแต่ว่ารับทราบ เนี่ยสักแต่ว่ารู้แจ้งนั่นแหละคือนิพพานสักแต่ว่า สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าฟัง สักแต่ว่ารับทราบ แล้วก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง ก็คือสักแต่ว่ารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละแล้วก็ประตูไอ้ไอ้นั่นเป็นประตูใจแต่ทุกอย่างเนี่ยมันมาเกิดดับที่ใจก็ รู้แจ้งสักแต่รู้แจ้งก็คือมาสักแต่ว่ารู้แจ้งที่ใจก็เหมือนกันหมดเลยทุกประตูสักแต่ว่ารู้หมด นั่นแหละคือนิพพานพยะฟังจบแล้วพระเจ้าตรัสว่าเนี่ย ถ้าสักแต่ว่ารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไอ้ถ้าเราพูดรายละเอียดออกไปลึกๆมันจะมันจะรายละเอียดเยอะกว่านี้เจตสิกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องฮะคือไอ้รู้ที่ใจเนี่ยมันก็คือทุกอย่างอะมันเป็นสังขารมาเกิดที่ใจและดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจคือไม่ต้องมาพูดเรื่องจิตเจตสิกอีกเอาไว้ก็จะเยอะมากเกินไปแล้วงง ก็ สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ายินสักได้กลิ่นสักรู้รส สักว่าสักแต่รู้สัมผัสแล้วก็สักแต่ว่ารู้ว่าสังขารเกิดที่ใจดับที่ใจใจก็สักแต่ว่ารู้เหมือนกับตาเห็นรูปใจอ่ะก็สักแต่รู้สังขารเกิดดับที่ใจเหมือนดังตาเห็นรูป อย่างนี้มันก็ง่ายขึ้นเลยมันก็สักแต่รู้มาเลยสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กินสักแต่รู้รสสักแต่รู้สัมผัสสักแต่ว่า รู้ธรรมอารมณ์แล้วก็สังขารอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในใจก็สักแต่ว่ารู้ เหมือนดังตาเห็นรูปดังนั้นเวลาตาเห็นรูปเนี่ยเราก็เราก็พิจารณาสิเอ๊ะตาเห็นรูปมันเห็นยังไงวะก็คือ ใจอ่ะมันรู้สังขารที่เกิดในใจอ่ะเหมือนตาเห็นรูปเออ ตาเห็นรูป แล้วตาเนี่ยคอยมองรูปจ้องรูปไว้ ถึงจะมองเห็น ถ้าไม่จ้องมองไม่เห็น แต่พอ ใจอ่ะรู้สังขารที่เกิดจากดับในใจเราจ้องเอาจ้องเอาเลย ที่พวกที่อะไรดูจิตอ่ะฝึกดูจิตอ่ะ จ้องเอาจ้องเอาจ้องอาการภายในใจเอาแต่ตาเห็นรูปอ่ะมันต้องจ้องไหมมันถึงจะเห็นอ่ะ เออมันไม่ต้องจ้องนะ มันมันมันไม่ต้องจ้อง มันเห็นของมันโดยธรรมชาติ ใจอ่ะมันเป็นธาตุรู้ของธรรมมันเป็นธาตุรู้โดยธรรมชาติดังนั้นเนี่ยสังขารปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในใจอ่ะมันก็เกิดเกิดเองดับเองให้ใจแบบมันรู้ของมันเองไม่ใช่อ่ะตามันเห็นของมันเองใจมันก็รู้ของมันเองตามันเห็นของมันเองใจมันรู้มันเองท่องไว้อย่างนี้ แต่พอรู้ทางใจอ่ะมันจ้องเอาจ้องเอาจ้องเอาจะให้มันเป็นอะไรให้ได้ แล้วตามันไม่เคยไปจ้องรูปแล้วต้องให้ต้องการให้มันตาเห็นรูปแล้วต้องการให้รูปมันเป็นยังไงต้องการให้เห็นเป็นยังไงมันเห็นก็ได้แต่แค่สักแต่ว่าเห็นเนี่ยที่พระเจ้าตรัสว่าสักแต่ว่าเนี่ยมันเห็นก็สักแต่ว่าเห็นใจอ่ะมันรู้สังขารที่เกิดดับในใจอ่ะมันก็สักแต่ว่ารู้ เออสักแต่ว่ารู้แจ้งเออสักรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง เนี่ย มันก็สักแต่ว่ารู้แจ้งก็คือสักแต่ว่ารู้สังขารที่เกิดขึ้นในใจเหมือนตาเห็นรูปเออตาเห็นรูปยังไงอ่ะ ใจอ่ะมันก็รู้สังขารที่เกิดดับในใจอ่ะเหมือนดังตาเห็นรูปดังนั้นเนี่ยตาเห็นรูปอ่ะตาต้องไม่คอยไปจ้องหนึ่งไม่คอยไปต้องจ้องสังขาร จ้องไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวไม่เห็นถ้าไปจ้องไม่เห็นโอ้โหพอพอรู้เออรู้ทางใจอ่ะมันจ้องกันเอาจ้องกันเอาเนี่ยมองเข้าไปในจิตแล้วก็จ้องเพ่งเข้าไปในจิตอยู่นั่นแหละเพ่งเอาเพ่งเอากลัวจะไม่รู้ แล้วก็ตาสองตามันเห็นรูปเนี่ยตามันไม่ได้คาดหมายหรอกว่าจะต้องไปเอาอะไรกับรูป แล้วมันไม่ได้คาดหมายว่าถ้าเห็นรูปแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างเงี้ยตามันก็สักแต่ว่าเห็นรูปเนี่ยเรียกว่าสักแต่ว่าเห็นเนี่ยคือนิพพาน นั้นแต่เราเนี่ย พอเห็นรูป รู้อาการทางใจเหมือนตาเห็นรูปแต่พอรู้ทางใจจะเอานู่นจะเอานี่คาดหมายว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องได้นิพพานจะถ้าเห็นอย่างนั้นเราจะต้องนิพพาน ไอ้ตามันเห็นรูปมันก็เห็นไปเงี้ยสักแต่ว่าเห็นนั่นคือนิพพานทุกปัจจุบันแต่ตามันไม่เคยบอกว่าถ้าเห็นรูปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวตาจะนิพพาน สาม จะเห็นว่า ไอ้ การเห็นเนี่ยการเห็นทางตากับรู้ทางใจมันก็ลักษณะเดียวกันไม่ใช่ว่าพอตาเห็นรูปแล้วตาต้องคอยย้อนมาดูตาเฮ้ยตาเป็นยังไงตาว่างยัง ตาเห็นรูปตาต้องคอยมาย้อนมาดูตาว่าตาว่างยังเรามองไม่เห็นตาเลยตามันมองไม่เห็นตามันเห็นแต่รูปแต่ตามันไม่เห็นตามันไม่ต้องตามันเห็นรูปแล้วไม่ต้องคอยมาดูย้อนมาดูตาว่าว่างยังวะว่างยัง แล้วก็ดังนั้นน่ะใจอ่ะ มันรู้สังขารที่เกิดขึ้นในใจอ่ะมันก็รู้แบบตาเห็นรูปอ่ะคือสังขารมันก็รู้แต่สังขารที่เกิดแล้วก็ผ่านมาเกิดแล้วก็ผ่านมาเกิดมาแล้วก็ผ่านไปเกิดมาแล้วก็ผ่านไปเกิดมาแล้วก็ผ่านไป มันไม่ต้องย้อนมาดูใจว่าเอ้ยใจว่างยัง พอพอเห็นสังขารที่เกิดขึ้นในใจแล้วย้อนมาดูใจใจว่างยัง นี่มันปฏิบัติไม่เหมือนตาเห็นรูปเลยเนี่ย ใจรู้สังขารที่เกิดขึ้นในใจเหมือนตาเห็นรูปแต่เราเวลาปฏิบัติในใจอ่ะรู้ทางใจอ่ะมันไม่เหมือนตาเห็นรูปดีพุทธเจ้าตรัสกับพยาว่าสักแต่ว่า เออสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ายินสักแต่ว่ากินสักรู้รสสักแต่รู้สัมผัสอะสักแต่ว่ารู้ ไออาการทางในใจเนี่ยสักแต่รู้เนี่ย สักใจอะสักแต่ว่ารู้นี่สักแต่ว่ารู้เนี่ยสักแต่รู้ทั้งหมดเลยทุกอย่างเออ สักแต่ว่ารู้เออถ้าสักแต่ว่ารู้นั่นแหละคือนิพพานแต่เราไม่เป็นอย่างนั้นนี่ถ้าสักแต่ว่ารู้แล้ว เดี๋ยวเราอ่ะ จะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะว่างเปล่าเดี๋ยวเราจะถึงนิพพานว่างเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนู้นเดี๋ยวเราจะนี้เดี๋ยวเราจะถึงนิพพานโปร่งโล่งเบาสบายเดี๋ยวเราจะอย่างนู้นเดี๋ยวเราจะอย่างนี้เอ้ยตามันเห็นรูปมันไม่เคยมันไม่เคยคาดหมายคาดหวังแบบนั้นมันคือนิพพานทุกปัจจุบันขณะคือสักแต่ว่า สักแต่ว่ารู้ในปัจจุบันขณะแต่เราอ่ะมันไม่ใช่เป็นสักแต่ว่ากันมันปฏิบัติรู้ทางใจไม่เหมือนตาเห็นรูปเว้ยมันปฏิบัติกันจะเอานู่นจะเอานี่จะไม่เอาอย่างนู้นไม่เอาอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นนี้มันเลยมั่วมากแล้วก็สุดท้ายต้องกินยา เนี่ยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านปฏิบัติเนี่ยรู้ทางใจอ่ะ มันมีอาการอะไรเกิดขึ้นในใจถูกใจไม่ถูกใจอ่ะตามันก็คงเห็นแบบแบบนั้นเนี่ยคนสวยคนหล่อคนไม่สวยคนไม่หล่อคนพิการอะไรมันก็ต้องเห็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่มันเห็นเนี่ย มันเห็นดอกไม้สวยมันก็ต้องเห็นดอกไม้สวยเห็นขี้หมามันก็ต้องเห็นขี้หมามันจะเห็น ศพเน่าๆมันแล้วก็บอกว่าศพนี้สวยมันก็เป็นไปไม่ได้มันเห็นศพมันเห็นคนสวยก็ต้องสวยหล่อก็หล่อศพเน่าก็ศพเน่าคนตายรถชนกันตายเลือดสาดเต็มถนนมันก็ต้องเห็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าเห็นสวยไปหมดทุกอย่างตลอดเวลานี่รู้ทางใจมันจะเอาแต่สวยๆรู้ทางใจจะเอาแต่สบายๆโปร่งโล่งเบาสบายรู้ทางใจจะเอารู้แบบว่างอย่างเดียว โอ้ยปฏิบัติอะไรไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เรื่อง เนี่ย เข้าใจอย่างตุ้ม แต่อย่างเงี้ยมันก็ง่ายเอาก็เพียรก็ที่สังเกตเข้าสักแต่ว่าสักแต่ว่าสักแต่ว่าเออมันจะแบบมีคาดหมายอะไรเออมันรู้ทางใจมันตายเห็นรูปเออแล้วก็เข้าใจอ๋อแบบเนี้ยมันก็ใจมันก็หมดปัญหาเลย หมดปัญหากับทุกสิ่งเมื่อใจหมดปัญหากับทุกสิ่งมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรโอ้ยจะต้องมายึดตัดยึดติยึดตุดยึดติแล้วก็อุ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวในนิพพานเราจะอยู่กับผัวไม่ได้อยู่กับเมียไม่ได้อยู่กับลูกหลานไม่ได้เราจะเป็นอย่างนู้นเราจะเป็นอย่างนี้โอ้ย มันจะเป็นอะไรมันล่ะไม่จะเป็นอะไรเลย มันก็สักแต่ว่ารู้ไม่เห็นจะเป็นอะไรสักแต่ว่ารู้แล้วมันจะไม่เห็นจะเป็นอะไรก็สักแต่ว่ารู้เลยไปตะพึดตะพือ อ่ามีอะไรไม่เข้าใจอธิบายกลับมาสิ แต่หยอดตาสองทุ่มอ่ะ
ก็ให้ตาเห็นจิตดั่งตาเห็นรูปค่ะ
เข้าใจเนาะ
ค่ะเข้าใจ
เออมีอะไรหลักแค่นั้นมันก็ไม่มันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลย
ค่ะ
มันไปเอาไอ้หนุ่มค้างไว้เอาไอ้นี่คาไว้เอาหนึ่งค้างไว้คาไว้ไม่เห็น
ใช่
ไม่เห็นมันจะค้างคืออะไรได้มันก็มันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรไปค้างคาได้หรอก
มันยึด
ค้างไอ้นู่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะ ไม่ไม่ หลวงตา ชอบสอนให้ปล่อยวาง ไม่ได้จะต้องดูดูผัวจะต้องดูแลลูกจะต้องดูแลจะต้องดูแลนั่นดูแลนี่อะไรโอ้ยไม่เกี่ยวเลยไอ้ดูแลก็ดูแลไป แต่ใจมันรู้สังขารที่เกิดในใจมันตายรูปตะพุตะพือไม่ใช่อ้างต้องดูแลนั่นดูแลนี่ยังนิพพานไม่ได้ทุกแสนทุกจะตายก็ยังอ้างอยู่นั่นแหละเห็นไหมแต่ละคน
ที่อ้างเคยอ้างกับหลวงตาครั้งก่อนเพราะว่าตอนแรกก็อ้างว่าที่ที่ที่ว่าต้องดูแลคุณป้าค่ะ แล้วหลวงตาก็บอกว่าไม่เห็นต้องดูแลอะไรมากมายเลยจริงๆแล้ว ก็ก็ก็เหมือนเวลาจะบอกคนอื่นก็เราเองก็จะบอกว่าเนี่ยเราดูแลคุณป้าดูแลคุณป้าแต่จริงๆแล้วเราดูแลตัวเองมากกว่า เพราะเพราะว่า ทุกวันนี้เหมือนคุณป้า ให้ให้ให้เงินให้ทองอะไรใช้แล้วเราไม่ท่านั้นเราก็เกรงว่าถ้าเกิดเรามาแบบถ้าเกิดเราไม่ดูแลท่าน <laughs> ท่านเองก็อาจอาจจะไม่ได้
โอ้ยผู้หญิงอะไรคิดซับซ้อนทั้งนั้นเลยว่ะผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยไม่รู้อะไรไอ้คิดไปไม่ถึงเลยผู้หญิงว่าจะคิดขนาดเนี้ยคิดอะไรกันซับซ้อนอะไรมากมายก่ายกองไม่รู้
นั่นแหละ ก็เลยถึงว่าที่สุดก็คือรักตัวเองนั่นแหละค่ะยึดตัวเอง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เลยเลยค่อนข้างก็ถึงว่าชีวิตมันทำไมถึงต้องคิดซับซ้อนขนาดนี้
เออ ซับซ้อนมากเลยไม่ตรงไปตรงมาสักแต่ว่ารู้ เออพระเจ้าสักแต่ว่ารู้พยาฟังจบนิพพานเลย โอ้ ไม่เห็น ลำบากอย่างนั้นเลย
รู้สึกว่าเวลาใครแบบชมว่าเราดีอ่ะเรารู้สึกว่าแบบไม่จริงอ่ะเราแบบร้ายนะเรา
เฮ้ยดีก็ดีดิเฮ้ยดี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 แล้วภูมิใจก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นในใจก็ชมว่าลิงโลดเอ้าลิงโลดไว้ลิงโลดลิงโลด
ไม่ดีเลย อ่าฮะใช่ใช่ ใช่มันเลย
ไม่ใช่เขาชมว่าดีร้องไห้อะไรเงี้ยต้องให้ฝืนเอาไว้เออดีก็ดี
มัน แต่มันทุกข์ข้างใน
ก็ลิงโลดแต่ก็สักแต่ว่ารู้มีอะไรเกิดขึ้นก็สักแต่ว่ารู้เพราะว่ามันเหมือนตาเห็นรูปอะไม่ใช่ว่าเราไปทำสักแต่ว่ารู้ไง เราไม่ใช่เราเป็นแซงไงคือมันมันมันรู้ตามความเป็นจริง ตามันรู้ตามความเป็นจริงไม่ใช่แซงรู้
ค่ะ
ใจมันก็รู้ตามความเป็นจริงไม่ต้องไปแซงสร้างมโนภาพสร้างนู่นสร้างนี่หรอก